สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกท่านเจ้า วันนี้มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ตี้ 9 มกราคม 2569 เจ้า ช่วงนี้ลมหนาวยังพัดมาตี้ภาคเหนืออยู่ ต๋อนเจ๊าๆ ป้อแม่ปี้น้องก็ยังได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย บางพื้นตี้ยังแอบหนาวอยู่หน้อย วันนี้อากาศบ้านเฮาจะเป๋นจาใด เฮามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศภาคเหนือตวยกั๋นเจ้า สภาพอากาศในเจ๊านี้ บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในต๋อนเจ๊า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ๊านี้วัดได้ตี้ 0 องศาเซลเซียส ตี้กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ต่อไปเฮามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้กั๋นเจ้า ภาคเหนือมีอากาศหนาว เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนปกคลุมเข้ามาในประเทศไทยต๋อนบนเจ้า ต่อไปเฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศวันนี้กั๋นเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 11-14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 26-29 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาว มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 2-8 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ตี้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคเหนือในต๋อนล่าง มีอากาศหนาวในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 13-15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 27-29 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 5-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วอยู่ตี้ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศหนาว ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็นลง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในก๋านสัญจรผ่านบริเวณตี้มีหมอก และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตี้เบอร์ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน